วันนี้นินและทีมงาน HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Centro บางนา-ศรีนครินทร์จาก AP Thailand กันค่ะ โดยโครงการนี้จะตั้งอยู่บนถนนบัวนครินทร์ซึ่งมีความโดดเด่นตรงที่มีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายนะคะ เพราะโครงการสามารถเข้าสู่ถนนใหญ่ได้ถึง 4 เส้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราด ถนนศรีนครินทร์ ถนนเทพารักษ์ แล้วก็ถนนกิ่งแก้ว และยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งจะสร้างเสร็จในปีหน้านี้แล้ว แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งเป็นสายในปัจจุบันค่ะ โดยโครงการจะเป็นบ้านเดี่ยวในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่ถูกออกแบบมาให้มีฟังก์ชันภายในบ้านที่ครบครันไม่ต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้ว และยังมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์แล้วก็พื้นที่ส่วนพักผ่อน ตอนนี้ราคาเริ่มต้นของโครงการจะอยู่ที่ 7.5 ล้านบาท แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมรายละเอียดของโครงการกัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ สำหรับแบรนด์ Centro นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยวในสไตล์โมเดิร์นซึ่งโครงการนี้ค่ะก็มีความเป็นส่วนตัวพอสมควรเลย เพราะว่าโครงการตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 23 ไร่ แล้วก็มีจำนวนบ้านพักอาศัยภายในโครงการเพียงแค่ 105 หลังเท่านั้นค่ะ เริ่มจากที่ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ ก็จะมีการออกแบบรูปลักษณ์มาให้ดูเรียบเท่แล้วก็ดูทันสมัย ด้วยการใช้สีโทนขาวเทา แล้วก็จะมีการเพิ่มความหรูหราเข้าไปด้วยการใช้ finishing ลายหินอ่อนพร้อมกับเส้นสายสีทองค่ะ สำหรับการเข้าออกโครงการนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นระบบคัดสรรซึ่งเป็นระบบการสแกนเลขทะเบียนรถค่ะ ลูกบ้านสามารถขับรถผ่านเข้ามาด้านในโครงการได้เลย โดยไม่ต้องแตะคีย์การ์ด ส่วนแขกที่เราได้มีการนัดหมายกันเอาไว้นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเมื่อแขกมาถึง ลูกบ้านจะสามารถกดอนุญาตผ่านแอปได้เลย แขกของเราก็จะสามารถขับรถผ่านเข้ามาด้านในโครงการได้เลยค่ะ ภายในโครงการนะคะจะมีการวางผังด้วยถนนกว้าง 12 เมตร ไปจนถึง 24 เมตร แล้วก็เชื่อมต่อด้วยถนนซอยกว้าง 9 เมตรค่ะ ซึ่งพอเราเข้ามาด้านในโครงการแล้วนะคะ เราจะเห็นบ้านหลังแรกทางฝั่งขวามือ ก็จะเป็นสำนักงานขายค่ะ และหลังถัดไปก็จะเป็นบ้านตัวอย่าง ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะคะ จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการหลังซุ้มทางเข้าโครงการนั่นก็คือ Clubhouse นั่นเอง เดี๋ยวนินจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ Clubhouse จะเป็นอาคารสูง 2 ชั้นนะคะ โดยพื้นที่ส่วนแรกก็จะเป็นโซน outdoor หรือว่าสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ โดยสระของโครงการจะเป็นสระระบบเกลือ มีขนาดสระอยู่ที่ 13 คูณ 5 เมตร ภายในสระเองก็จะมีการแบ่งโซนสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้ ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจะอยู่ที่ด้านหลังของอาคารค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องกระจกอยู่ 2 ห้อง ห้องแรกก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่า co-working space และอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเด็กเล่น ซึ่งเดี๋ยวนินจะพาคุณผู้ชมไปดู co-working space กันก่อนค่ะ นินขอเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะคะว่าแต่เดิมถนนบัวนครินทร์เนี่ยจะเป็นสระบัว เขาก็เลยหยิบดอกบัวเนี่ยมาเล่นกับตัวโครงการ โดยการใช้โทนสีของดอกบัวแล้วก็สระบัวนะคะ มาตกแต่งในส่วนของ interior ค่ะ ซึ่งอย่างในห้องนั่งเล่นหรือว่า co-working space ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการตกแต่งในสไตล์ modern luxury ก็จะมีการจัดโซฟาแล้วก็โต๊ะ เราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ หรือว่าจะใช้เป็นจุดสำหรับนั่งทำงานก็ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้เป็นจุดนัดพบกับแขกที่มาจากนอกโครงการ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่พาเด็กๆมาเล่นน้ำกัน ก็มานั่งรอตักแอร์เย็นๆในนี้ได้ค่ะ ในส่วนของห้องเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีการตกแต่งภายในด้วยโทนสีน่ารักน่ารัก ซึ่งก็จะยังอิงโทนสีมาจากสระบัวอยู่ค่ะ โดยในนี้เขาก็จะปูพื้นด้วยพรมนะคะ เพื่อให้สัมผัสนิ่มนวลแล้วก็ปลอดภัยกับเด็กมากยิ่งขึ้น มีการจัดม้านั่ง มีของเด็กเล่นแล้วก็ตุ๊กตาเอาไว้ให้เยอะเลยนะคะ เราสามารถพาเด็กๆมาเล่นกันในนี้ได้เลยค่ะ เราขึ้นมาบนชั้น 2 จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งห้องฟิตเนสก็จะเป็นห้องกระจกนะคะ มีความโปร่งโล่งแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลย ซึ่งภายในห้องเองค่ะ ก็จะมีชุดออกกำลังกายจัดเอาไว้ให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ cardio หรือว่า weight training อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งจักรยานไฟฟ้า เครื่องเดินวงรี มี cable machine มีลู่วิ่งไฟฟ้า แล้วก็มีชุดดัมเบลแบบค่าน้ำหนักรวมไปถึงเบาะแบบม้านั่งราบแบบปรับระดับได้นะคะแต่ถ้าใครที่ออกกำลังกายจนเหนื่อยแล้วค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของห้องเนี่ยก็จะมีระเบียงให้เราออกไปยืนพักผ่อนแล้วก็รับลมได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางอีกส่วนนะคะ จะอยู่บริเวณท้ายโครงการก็คือสวนพักผ่อนนั่นเองค่ะ แต่ที่เราเห็นอยู่นะคะ เขาเพิ่งทำเสร็จไปแค่1ใน3เท่านั้นเอง โดยพื้นที่สวนทั้งหมดจริงๆเนี่ยจะกินพื้นที่สวนท้ายของโครงการทั้งหมดเลยทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยสามารถเข้าสู่พื้นที่สวนได้สะดวกค่ะ ซึ่งภายในสวนเองนะคะ ก็จะมีการจัดพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน มีสนามเด็กเล่นนะคะ มีเครื่องเล่นเด็กจัดเอาไว้ให้ด้วย โดยที่พื้นเนี่ยก็จะปูด้วยแผ่นยางกันกระแทกค่ะ และพอเราเข้าไปด้านในก็จะมีพื้นที่ทางเดินยาวๆ สามารถใช้เดินเล่นแล้วก็ใช้วิ่งออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ สำหรับแบบบ้านของที่นี่จะเป็นบ้านขนาดใหญ่ 4 ห้องนอนทั้งหมดบนที่ดินขนาด 50 ตารางวาขึ้นไป มีให้เลือกทั้งหมด 5 แบบดังนี้ค่ะ แบบแรกขนาดเล็กสุดนะคะ คือแบบบ้าน Bravo B ขนาด 173 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ ขนาดถัดมาคือแบบบ้าน Starry ขนาด 175 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบที่ 3 คือแบบบ้าน Magnitude ขนาด 190 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบที่ 4 คือแบบบ้าน Legend ขนาด 225 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ เป็นแบบบ้านที่นินจะพาเข้าไปชมในวันนี้นะคะ และแบบสุดท้ายขนาดใหญ่ที่สุด เป็นแบบบ้านตัวใหม่ล่าสุดของทาง AP ที่เอามาลงเฉพาะในโครงการนี้เท่านั้นเลยค่ะ ก็คือแบบบ้านคาเปล่าขนาด 252 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น และ 3 ที่จอดรถ ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีความน่าสนใจตรงที่มีการออกแบบฟังก์ชันให้เหมือนกับแบรนด์ The City มากขึ้น โดยการเพิ่มที่จอดรถนะคะให้เป็น 3 ที่จอด มีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอนทุกห้อง อีกทั้งยังมีห้องน้ำแขกแยกออกมาให้ด้วย และในส่วนของห้องนอนชั้นล่างค่ะ ก็จะมีการออกแบบให้เปิดรับกับวิวสวน ฟังก์ชันด้านบนก็จะเน้นห้อง Master Bedroom ให้มีหน้ากว้างเท่ากับหน้าบ้านเลย พร้อมกับขยายพื้นที่ Walk-in Closet แล้วก็ระเบียงเนี่ยให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมี Family Area ให้บนชั้น 2 ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบบ้าน Legend ขนาด 225 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งหน้าตาบ้านเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น โดยมีการสร้างมิติของบ้านด้วยการใช้สีโทนเทาเข้มเทาอ่อน แล้วก็มีการยื่นผนังแล้วก็ชายคาออกมาบางส่วนค่ะ ในส่วนของบ้านมาตรฐานนะคะ ก็จะมีการติดตั้งรั้วบ้านมาให้ เป็นรั้วเลื่อนระแนงเหล็กนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีกริ่งออด ช่องเก็บขยะ แล้วก็ตู้จดหมายติดตั้งมาให้ด้วยค่ะ สำหรับที่จอดรถของบ้านหลังนี้นะคะ จอดได้ 2 คันในร่มค่ะ โดยโครงสร้างพื้นก็จะเป็นโครงสร้าง slab on ground ฝ้าเพดานติดตั้งดวงโคมดาวไลท์มาให้ และจะเห็นว่าด้านในนี้ค่ะมีประตูบานเล็กด้วยนะคะ ก็จะสะดวกเลยในวันที่ฝนตก หรือว่าวันที่เราซื้อของแล้วต้องขนของเข้าบ้านค่ะนินขอเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบ Home Automation แล้วก็สัญญาณการขโมยระบบ Magnetic Sensor นะคะ จะเห็นว่าที่ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะมี Digital Door Lock ติดตั้งมาให้ด้วยของ Life Smart นะคะ และข้างบนนี้ค่ะก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งมาให้อีก 1 ตัว นอกจากนี้ค่ะก็จะมีระบบการเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แบบอัตโนมัติ ก็จะควบคุมการเปิดปิดไฟแอร์ทีวีรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้ค่ะ เราไปดูที่ทางเข้าบ้านหลักกันค่ะ ในส่วนของเฉลียงทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเซตเข้าไปด้านในตัวบ้านเล็กน้อยทำให้เราได้ร่มเงากันแดดกันฝนมาด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่เฉลียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างพอสมควรเลยค่ะ เราสามารถตั้งพวกม้านั่งสำหรับเปลี่ยนรองเท้าได้ โดยที่พื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกขนาด 30 คูณ 30 เซนค่ะ ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นชุดประตูบานเลื่อนกรอบ UPVC สีขาวนะคะ แล้วก็ติดกระจกเขียวตัดแสงให้ ซึ่งก็จะช่วยกรองความร้อน แล้วก็กรองแสงได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ เข้าไปดูด้านในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านนะคะมีพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็โปร่งโล่ง เพราะว่าเขามีการดีไซน์ฟังก์ชันแบบ Open Plan นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งช่องแสงให้โดยรอบบ้าน ซึ่งก็จะใช้เป็นชุดบานเลื่อนกรอบ UPVC เหมือนเดิมค่ะ เราจะเห็นว่าที่บ้านตัวอย่างนี้เขามีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็finishing ให้เราดูเป็นไอเดีย ส่วนบ้านมาตรฐานที่ใช้ส่งมอบนะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ อย่างที่พื้นเนี่ยเขาก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร ผนังเป็นผนังฉาบเรียบนะคะ เป็นก่ออิฐ ติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลัง ในส่วนของฝ้าเพดานค่ะ จะติดดวงโคมดาวไลท์ LED ให้ มีความสูงฝ้าอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไอเดียการตกแต่งบ้านกันค่ะ เริ่มจากส่วนแรกนะคะ ก็คือห้องนั่งเล่น ในพื้นที่ส่วนนี้เราสามารถจัดชุดโซฟาแล้วก็ stool ได้ขนาด 4-5 ที่นั่งสบายๆเลย แล้วก็วางโต๊ะกลางได้ 1 ตัวนะคะ ในส่วนของฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นชั้นวางทีวี เราสามารถ built-in เป็นตู้เก็บของ แล้วก็ชั้นวางของสวยๆได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งบ้านตัวอย่างเขาจัดโต๊ะขนาด 6 ที่นั่งให้เราดูเป็นไอเดียก็กำลังพอดีพอดีกับพื้นที่เลย หรือว่าเราจะต่อเก้าอี้นะคะ ที่หัวท้ายโต๊ะเพื่อเพิ่มเป็น 8 ที่นั่งก็ได้ค่ะ จะเห็นว่าที่ด้านข้างของห้องรับประทานอาหารเนี่ยจะมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งเราสามารถเปิดเพื่อเชื่อมต่อกับสวนได้ค่ะ มาที่อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่เหลืออยู่ เราสามารถออกแบบให้เป็น island แล้วก็ pantry ขนาดย่อมๆ เอาไว้สำหรับเตรียมเครื่องดื่มจัดอาหารก่อนตักเสิร์ฟได้ค่ะ และตรงเข้าไปด้านในตรงนี้จะมีประตูอยู่1บาน ก็จะเป็นประตูของห้องครัวไทยนะคะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ พื้นที่ครัวไทยนะคะ จะลดระดับจากพื้นชั้น1เล็กน้อยค่ะ โดยพื้นที่ภายในห้องนี้ก็มีขนาดกำลังดี เราสามารถใช้ทำอาหารไทยหนักๆได้เลย โดยบ้านมาตรฐานนะคะ เขาก็จะมีชุดเคาน์เตอร์ครัวแบบก่อมาให้ โดย top เคาน์เตอร์ก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ ส่วนพวกหน้าบานเปิดแล้วก็ตู้ลอยที่ built-in เราก็สามารถทำตามแบบที่เราชอบได้เลย นอกจากนี้เขาก็จะมีพัดลมดูดอากาศติดตั้งมาให้ด้วย1เครื่อง เราจะเห็นว่าด้านในห้องนี้นะคะ จะมีประตูสีขาวอีก1บาน ซึ่งประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกไปเชื่อมต่อกับลานซักล้างหลังบ้านค่ะ ถัดมาจาก living แล้วก็ dining area นะคะ ก็จะเชื่อมสู่โถงที่จะเชื่อมต่อไปยังโถงบันได ห้องน้ำชั้นล่าง แล้วก็ห้องนอนชั้นล่างค่ะ ซึ่งห้องนอนชั้นล่างเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมักจัดให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะดีไซน์ให้ใกล้กับประตูตรงเราจอดรถนะคะ ตรงนี้เขาคิดมาเผื่อเราแล้ว เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ย เขาจะได้เคลื่อนย้ายผู้สูงอายุไปยังรถ แล้วก็ไปโรงพยาบาลได้อย่างสะดวกค่ะซึ่งพื้นที่ภายในห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดกำลังดีเลย เราสามารถวางเตียงนอนขนาด 5-6 ฟุต วางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้ลงตัว แต่อย่างที่บ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นห้องทำงานค่ะ นั่นหมายความว่าเราใช้ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ จะจัดให้เป็นห้องดูหนังหรือว่าห้องออกกำลังกายก็ทำได้เช่นกันค่ะ โดยที่พื้นของห้องนี้เขาก็จะปูด้วยลามิเนตหนา 8 มิลเพื่อให้สัมผัสเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากขึ้นค่ะ สำหรับห้องน้ำชั้นล่างนะคะ จะเอาไว้ใช้รองรับแขกแล้วก็ห้องนอนชั้นล่างค่ะ ที่พื้นและผนังจะตกแต่งด้วยกระเบื้องแกรนิโตส่วนสุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ทั้งหมดค่ะ เริ่มจากที่ชิ้นแรกนะคะ เป็นอ่างล้างมือแบบแขวนผนังติดตั้งมาพร้อมกับกระจกเงา มี lower wall เกาะเอาไว้ให้ที่ด้านหลังนะคะ สามารถใช้วางของกระจุกกระจิกได้ ถัดมาค่ะ เป็นในส่วนของโถสุขภัณฑ์แบบแยบชิงระบบ Dual Flush นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ประกอบการใช้งานติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะถัดเข้าไปด้านในพื้นเนี่ยจะทำลดระดับลงเป็นโซน shower นะคะ เราสามารถติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเป็นกระจก tempered glass เพิ่มเติมได้ และที่ผนังด้านในค่ะ ก็จะมี shower มีราวปรับระดับ แล้วก็มีจานวางสบู่ติดตั้งเอาไว้ให้พร้อมกับการเดินระบบสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็การระบายอากาศในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งติดกระจกฝ้ามาให้1บานค่ะ เราขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ เริ่มจากที่บันไดทางขึ้นนะคะ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นโครงสร้างเหล็ก ลูกนอนเนี่ยใช้เป็นไม้ยางพาราอัดประสาน ส่วนลูกตั้งใช้เป็นสมาร์ทบอร์ด ราวบันไดค่ะ ก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ ฝังกับพื้นบันได ก็จะใช้ราวมือจับเป็นไม้ยางพาราอัดประสานเช่นกันค่ะ จะเห็นว่าใต้บันไดเนี่ยจะมีพื้นที่เหลืออยู่ เขาก็ไม่ให้ waste space นะคะ กั้นส่วนเป็นห้องเก็บของให้เราด้วย และถ้าเรามองขึ้นไปตรงชั้นพักบันไดข้างบนเนี่ยก็จะมีการติดช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ทำให้พื้นที่โถงเนี่ยได้รับแสงสว่างมากยิ่งขึ้น ขึ้นไปดูข้างบนกันเลยค่ะ บนชั้น 2 นะคะจะเป็นส่วนของห้องนอน 3 ห้องแล้วก็ห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งห้องนั่งเล่นเขาก็จะถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับโถงทางเดินตรงโถงบันไดนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถจัดฟังก์ชันได้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ อย่างที่บ้านตัวอย่างจัดมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับนั่งพักผ่อนสบายๆสำหรับวัสดุที่ได้บนชั้น 2 นะคะ ที่พื้นก็จะปูด้วยลามิเนตหนา 8 มิล ผนังติดวอลเปเปอร์ให้ และที่ฝ้าเพดานก็จะมีความสูงที่ 2.6 เมตรเท่ากับชั้นล่างค่ะ เรามาดูห้อง Master Bedroom กันก่อนนะคะ พื้นที่ภายในห้องนี้เนี่ยก็มีขนาดกว้างขวาง แล้วก็เป็นห้องที่มีหน้ากว้างด้วยทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้ลงตัวค่ะ อย่างที่บ้านตัวอย่างจัดมาให้เราดูนะคะ ก็จะมีเตียงนอนขนาด 6 ฟุต แล้วก็มีโต๊ะข้างจัดมาให้ 2 ฝั่ง ฝั่งปลายเตียงค่ะ ก็มีชั้นวางทีวี ซึ่งตรงนี้ก็จะเหลือเป็นพื้นที่ทางเดินนะคะ สามารถเดินผ่านได้สะดวก โดยในส่วนของโซนพักผ่อนตรงนี้จะอยู่ติดกับระเบียงฝั่งหน้าบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อด้วยกับประตูบานเลื่อนหน้าบ้านทำให้ห้องเนี่ยได้รับแสงสว่างอย่างเต็มที่ค่ะ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะคะ ซึ่งจะถูกจัดให้อยู่กับด้านหน้าห้องน้ำด้านหน้า walk-in closet เราสามารถวางเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้ 1 ตัว แล้วภายในค่ะ เราก็สามารถทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้แบบนี้เลย และฝั่งนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีความพิเศษมากขึ้น เพราะมีการตกแต่งที่ดูหรูหรานะคะ อย่างพวก finishing ค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน และสุขภัณฑ์ก็จะมีการอัปเกรดให้เป็นรุ่นที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบ full function ค่ะ ที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างมือฝั่งครึ่งเคาน์เตอร์ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของโถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นแบบชิ้นเดียวมีขนาดใหญ่นั่งสบายมากขึ้น มีโซนอาบน้ำจัดเอาไว้ให้แบบนี้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบฝังนะคะ ขนาดนอนอาบได้ 1 คนพอดีค่ะ ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 นะคะ จะมีขนาดไม่ค่อยต่างกันเลยค่ะ แต่ว่าห้องนอน 2 จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะคะ ซึ่งพื้นที่ภายในห้องก็สามารถวางเตียงนอนขนาด 6 ฟุตพร้อมกับโต๊ะข้าง 2 ฝั่งได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นก็วางเป็นชิ้นใหญ่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้า ในส่วนของห้องน้ำส่วนตัวนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านในสุดค่ะ ซึ่งด้านในก็จะมีสุขภัณฑ์จัดเอาไว้ให้ครบครันตามการใช้งานค่ะ ในส่วนของห้องนอน 3 นะคะ เขาจัดให้เป็นห้องนอนของเด็กเขาก็เลยวางเตียงนอนขนาด 3.5 ฟุตมาให้ดูเป็นไอเดีย แต่จริงๆ แล้วพื้นที่ห้องนี้เนี่ยสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้นะคะ แล้วมันก็จะมีส่วนที่ผนังเซตเข้าไปตรงนี้เราสามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีแปลนไม่ต่างจากห้องนอน 2 เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการ Centro บางนาศรีนครินทร์เดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังนินสรุปกันก่อนค่ะว่าโครงการนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการนี้นะคะจะถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นซึ่งก็จะมี Facility จัดเอาไว้ให้ครบครัน รองรับการอยู่อาศัยแล้วก็การพักผ่อนค่ะ ก็จะมีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องเด็กเล่น มีฟิตเนส แล้วก็มีสวนส่วนกลางจัดเอาไว้ให้ ส่วนบ้านภายในโครงการค่ะจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ ตั้งแต่ขนาด 173 ตารางเมตร ไปจนถึง 252 ตารางเมตร ซึ่งก็จะเป็นบ้านที่มาพร้อมกับระบบ Home Automation แล้วก็สัญญาณป้องกันขโมยระบบ Magnetic Sensor ค่ะสำหรับจุดเด่นของบ้านที่นี่นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันครบไม่ต้องต่อเติมบ้านเพิ่มเลย อย่างในบ้านก็จะมีครัวไทยสร้างเอาไว้ให้แล้ว มีห้องนอนชั้นล่างจัดเอาไว้ให้รองรับผู้สูงอายุ แล้วก็รองรับการปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ และที่ชั้นบนก็จะมีห้องนั่งเล่นอีกห้องนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลย และในห้องนอนชั้นบนทุกห้องก็ยังมีห้องน้ำให้ในตัวเพิ่มความสะดวกสบายได้ดีเลยค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยค่ะ เพราะว่าโครงการตั้งอยู่บนถนนบัวนครินทร์ซึ่งสามารถเข้าออกได้ถึง 5 ทางจากถนนใหญ่ถึง 4 เส้นค่ะ อย่างถนนบางนาตราดนะคะ ก็สามารถเข้าออกได้ผ่านทางซอยวัดคลองปัดเปรียง ทางถนนศรีนครินทร์นะคะ เข้าออกได้ 2 ทางค่ะ ทั้งซอยศรีด่าน 22 แล้วก็ทางถนนหนามแดงบางพลี ซึ่งในอนาคตก็จะมีการขยายออกเป็น 4 เลนค่ะ ทางถนนเทพารักษ์นะคะ สามารถเข้าออกได้ผ่านทางซอยบุญธรรมอนุสรณ์และทางถนนกิ่งแก้วตำรุบางพลีค่ะ เข้าออกได้ทางถนนหนามแดงบางพลี ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าโครงการเนี่ยมีตัวเลือกในการเดินทางที่เยอะมากเลยค่ะ และโครงการค่ะยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนนะคะ วงแหวนกาญจนาภิเษกด่านเทพารักษ์เพียง 3.3 กิโลเมตรจากโครงการ ซึ่งก็จะช่วย support การเดินทางให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และโครงการก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ที่สถานีศรีด่านเพียง 4.7 กิโลเมตร แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีปัดเปรียงนะคะ เพียง 5.8 กิโลเมตร ก็จะช่วยในเรื่องเวลาที่เราไม่ต้องการขับรถนะคะ ก็สามารถไปขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยค่ะ และความน่าสนใจนะคะ ก็คือจะมีการตัดถนนจากบัวนครินทร์ออกไปที่เส้นบางนาตราด ซึ่งสามารถตรงเข้าสู่เมกะบางนาได้เลยค่ะ และบนถนนบัวนครินทร์เองนะคะ ก็เป็นย่านที่พักอาศัยทำให้มีร้านอาหารและก็ร้านสะดวกซื้อรองรับการอยู่อาศัยค่ะ ส่วนห้างใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีตามถนนใหญ่อย่างเส้นบางนาตราดค่ะ ก็จะมีเมกะแล้วก็อีเกียบางนา บนเส้นศรีนครินทร์นะคะ ก็จะมีทั้ง Jazz Urban มีฟู้ดแลนด์ มีไฮเปอร์มาร์เก็ต รวมไปถึงมีโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลอีกหลายแห่งนะคะ ที่สามารถเดินทางไปได้สะดวก ตอนนี้ค่ะ ราคาของโครงการจะอยู่ที่ 7.5 ไปจนถึง 15 ล้านบาท และมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 41 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 1623 โดยสำนักงานขายจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ Centro บางนาศรีนครินทร์ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe HOMENAYOO Channel เอาไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา และพวกเราค่ะยังมีรีวิวฉบับละเอียดแล้วก็การอัปเดตข่าวในแวดวงอสังหา คุณผู้ชมสามารถไปติดตามอ่านได้ที่ www.homenayoo.com และที่ Facebook Fanpage homenayoo.fc ในวันนี้นินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย